สิบบาทสตางค์ทอนพศสองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญเท่านั้นค่ะ หกหมื่นสองร้อย เหรียญเท่านั้นนะคะ คือเป็นเหรียญที่ผลิตปีแรกค่ะพศแรกหลังต่อจาก ต่อจากเหรียญเอ่อต่อจากแบงค์แบงค์แบงค์สิบบาททรงม้านะที่เราเรียกกันจะเป็นแบงค์สุดท้ายเนาะสิบบาททรงม้า เขายกเลิกการใช้ใช่ไหมคะเขาก็มาผลิตเป็นเหรียญแทน เหรียญพศแรกก็จะเป็นนี่แหละค่ะสองห้าสามหนึ่งค่ะสองห้าสามหนึ่งเป็นเหรียญที่ผลิตเหรียญแรกนะคะจึงไม่ได้รับความนิยมนำออกมาใช้เขา คนจะยึดติดกับแบงก์อะนะคะเอาใส่กระเป๋าอะเหรียญแบงก์สิบบาทพับใส่กระเป๋าแล้วพอมาเจอเหรียญรู้สึกจะเก็บลำบากอะค่ะจะใส่กระเป๋าตังค์ก็หล่นหายอะไรเงี้ยนะคะคนไม่นิยมค่ะเพราะฉะนั้นเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งจึงไม่ได้รับความนิยมนำออกมาใช้ไม่ได้แลกนะคะเหรียญจึงเป็นเหลืออยู่เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่ไม่ผ่านการใช้งานค่ะอยู่ในกรมเยอะมาก นะคะเพราะฉะนั้นเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งที่ผ่านการใช้งานจะหาได้ยากมากนะคะหายากมากส่วนสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานที่แพ็ค เขียวแพ็คฟ้าที่เราเห็นกันนะเนาะ สามหนึ่งแพ็คสีฟ้าสามหนึ่งแพ็คสีเขียว นะคะไม่ผ่านการใช้งาน ทั้งกรมเขาเอาไปทำเป็นแพ็กเกจออกมาให้แลกสามร้อยบาทค่ะเหรียญหนึ่ง ครั้งแรกเลยคือเอา ทำแผงฟ้าก่อน ทำแผงฟ้าเอาออกมาตอนช่วงทำแผงฟ้านะคะเขาเอาไปล้างทำใหม่ค่ะ รู้สึกจะพ่นทรายด้วยนะคะสังเกตดูนะเหรียญสิบบาทสามหนึ่งถ้าแผงสีฟ้าน่ะเขาจะเป็นผิวทรายนะคะเขาจะออกเหลืองนวลสวยเลยแหละผิวพ่นทราย นะคะ แล้วพอได้รับความนิยมมากนะคะไม่พอกับความต้องการของนักสะสมเขาก็จึงต้องทำขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งเป็นแผงเขียวแผงเขียวนี่เหมือนไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะหยิบหยิบเหรียญมาแล้วก็จับยัดใส่แผงเฉยๆเลยค่ะส่วนมากเลยนะคะจะเป็นรอยนิ้วมือจะเป็นคราบเยอะมากค่ะเยอะมากจริงๆเหรียญเหรียญสิบแปดปีสามหนึ่งแผงเขียวหาสวยๆยากมาก ถ้าสามหนึ่งแผงเขียวแผงเขียวไม่ค่อยสวยแต่ถ้าเป็น ถ้าก็มีสวยค่ะเขาก็เลือกกันเลยแหละนักสะสมเขาก็เลือกเลือกกันซี่สวยๆสะสมกันแล้วก็ถ้าเป็นแผงฟ้านะคะเหรียญจะสวยมากเขาเหมือนเขาเอามา ทำใหม่อะค่ะเอามาพ่นทรายเอามาทำอะไรต่ออะไรให้ให้ดูสวยขึ้นอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูเหรียญสิบบาท สิบบาทอันนี้อันนี้ปีพศ สามหนึ่งค่ะสองห้าสามหนึ่งนะคะ รับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน สองห้า สองห้าสามหนึ่ง สองห้าสี่หนึ่ง อ่ะพอดีเลยเจอสี่หนึ่ง สองห้าสี่หนึ่งรับซื้อเหรียญละ
ใช้ยุคใหม่ค่อยๆเพราะว่าอย่าง
สามสิบถึงห้าสิบบาท สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สามหนึ่งห้าร้อยถึงหนึ่งพัน สี่หนึ่ง สามสิบถึง ห้าสิบบาทอ๋อสี่หนึ่งทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ของ เอฟ ซี ส่งมาขายแหละค่ะ แต่คนละเจ้ากันกับเหรียญหนึ่งบาทนะคะ ดูพศอื่นๆกัน คุยสี่สองสวยมาก ผ่านใช้น้อย สิบบาทปีสองห้าสี่สองรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาท นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังสี่หนึ่งอยู่ สี่หนึ่งอยู่ เนี่ยค่ะสามสี่สี่สองแล้วก็สามสี่ สิบบาทพศสองห้าสามสี่ สิบบาทปีสองห้าสี่สองรับเท่ากันค่ะเหรียญละยี่สิบบาท
มันอยู่ในปั๊มมันอะใช่ป่ะ
จะรับซื้ออยู่เท่านี้แหละค่ะเหรียญนะคะเหรียญพศเมื่อก่อนไม่ได้รับเยอะมากหลายพศไปถึงสี่สี่สี่สองไอ้สี่สี่สี่ศูนย์อะไรเงี้ยค่ะรับแต่ตอนหลังนี้คือเขาไม่ได้รับความนิยมกันแล้วค่ะขายขายไม่ได้ ขายไม่ได้ก็จึงหยุดรับนะคะจะรับซื้อเฉพาะที่ขายได้ป้านาพูดตลอดเลยเนาะว่าป้านาจะรับซื้อเฉพาะเหรียญที่ขายต่อได้เหรียญไหนที่ขายต่อไม่ได้ก็คือไม่รับเนี่ยค่ะเมื่อก่อนก็รับนะคะสี่สามสิบห้าบาทตอนหลังนี้ก็คือหยุดรับแล้วค่ะเพราะขายไม่ได้
เจอไหมครับ
ตอนนี้พอ จริงๆก็ขายขายแทบจะไม่ได้ทุกเหรียญแหละแต่แต่แต่ด้วยความที่ป้านา ก็พอจะเก็บไว้บ้างอะนะคะก็เอารับมาเพื่อจะมาเก็บก็อย่างเงี้ยค่ะสองห้าสามหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ